ทรัพย์ของกรมบังคับคดีที่ประมูลขายมี 2 ประเภทคือ 1. สังหาริมทรัพย์ เป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้ไม่ติดกับพื้นดิน ติดตัวได้เช่น รถยนต์ เครื่องประดับ และอื่นๆ 2. อสังหาริมทรัพย์ เป็นที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง เช่น บ้านเรือน โรงงาน รวมสิ่งที่อยู่ติดกับที่ดิน เคลื่อนที่ไม่ได้ ขั้นตอนการประมูลซื้อทรัพย์ของกรมบังคับคดี 1. ตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์ที่จะซื้อตามสถานที่ และแผนที่ที่ปรากฏ ในประกาศขายทอดตลาดก่อนเข้าประมูล และถือว่าได้ทราบสภาพของทรัพย์สินแล้ว 2. ต้องศึกษาเงื่อนไขการเข้าสู้ราคา ข้อสัญญา และคำเตือนผู้ซื้อตามประกาศขายทอดตลาด หากสงสัย สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 881 4999 และโทร 1111 กด 79 3. ศึกษาหลักฐานและขั้นตอนการประมูลเพิ่มเติม ที่เว็บไซต์กรมบังคับคดี www.led.go.th นอกจากการประมูล ณ สถานที่ขายทอดตลาด ยังสามารถประมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ www.led.go.th หรือ LED Property ขั้นตอนการลงทะเบียนในวันประมูล 1. ลงทะเบียนพร้อมวางเงินสด หรือแคชเชียร์เช็ค หรือทำรายการผ่านระบบ EDC Electronic Data Capture เป็นหลักประกัน 2. ทำสัญญากับกรมบังคับคดีเพื่อเสนอราคา 3. ได้รับป้ายประมูลและลำดับ 4. นั่งในเขตที่นั่งเพื่อเสนอราคา ผู้ที่ประมูลซื้อทรัพย์ไม่ได้ สามารถรับหลักประกันคืนได้ทันที เมื่อประมูลซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี พร้อมชำระเงินให้ครบถ้วน 2. หากไม่สามารถชำระให้ครบถ้วน จะต้องชำระเงินส่วนที่เหลือภายใน 15 วันจากวันซื้อทรัพย์ได้ 3. หากไม่สามารถชำระเงินส่วนที่เหลือภายใน 15 วัน ให้ยื่นขอขยายระยะเวลาวางเงินก่อนครบกำหนด 15 วัน โดยขยายเวลาได้ไม่เกิน 3 เดือน จากวันครบกำหนด หากไม่ชำระส่วนที่เหลือภายใน 3 เดือน จะโดนริบเงินมัดจำและนำทรัพย์ออกขายครั้งต่อไป 4. เมื่อชำระค่าอากรและราคาที่ซื้อได้ครบถ้วน จะมีหนังสือถึงเจ้าพนักงานที่ดิน พร้อมเอกสารสิทธิ์และเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ผู้ซื้อ เพื่อใช้เป็นหลักฐานขอจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ 5. เมื่อโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว หากพบเจ้าของเดิมยังอยู่ ให้ยื่นคำขอต่อศาลในเขตที่ทรัพย์นั้นตั้งอยู่ เพื่อให้ออกหมายบังคับคดีทำการขับไล่ลูกหนี้และบริวารต่อไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทรัพย์ที่สนใจมาไว้ในครอบครอง คำเตือน อย่าหลงเชื่อผู้แอบอ้างว่าสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่หรือผู้ใดเพื่อให้ท่านได้ทรัพย์ได้โดยไม่ต้องเข้าประมูล หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมที่ 02 881 4999 และโทร 1111 กด 79